สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ถนนคนเดินจังหวัดขอนแก่นที่เป็นแหล่งรวมสินค้ามากมาย และยังเป็นสถานที่ออกกำลังกาย วันนี้เราได้เจอคุณตาท่านหนึ่งที่มีสุขภาพร่างกาย แข็งแรงสดใส เราอยากรู้กันไหมคะว่าคุณตามีเคล็ดลับอะไร เรามาทำความรู้จักกับคุณตากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แคทค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของผู้สูงวัยกันนะคะ โอเค ไปกันเลย วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์คุณตาเรื่องการออกกำลังกายนะคะ อยากจะทราบว่าคุณตามาออกกำลังกายที่นี่เป็นประจำทุกวันไหมคะ
ครับก็เอ่อ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณห้าห้าถึงหกวันเกือบทุกวันฮะเกือบทุกวันครับ
แต่ในแต่ละวันคุณตาจะวิ่งหรือเดินประมาณกี่นาทีคะ
เอ่อจะเดินเร็วๆประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบนาทีสี่สิบถึงห้าสิบนาทีประมาณนั้นนะครับ เขาเรียกว่าเดินเดินโดยไม่หยุดเลย นะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า <coughs> ภาษาอังกฤษเรียกว่า long long distance walking เนี่ยถ้าวิ่งก็ long distance เอ่อ running ก็คือ การวิ่งหรือเดินไม่หยุดเนี่ยมันจะทำให้หัวใจทำงาน ตลอดเวลาไม่หยุดถ้าหยุดแล้วเนี่ยมันก็จะเสีย
จะจะจะเหนื่อยจะเหนื่อยใช่ไหมคะ ถ้าหยุดก็
ถ้าหยุดแล้ว <coughs> ให้คือการเดินหรือวิ่งไม่หยุดเนี่ยหัวใจมันจะทำงานตลอดเวลาเลย มันจะได้ผลนะในการออกกำลังกายมันจะมันจะเผาผลาญพวก
เราได้ไปสัมภาษณ์คุณตามาแล้วนะคะ เราก็ได้ความรู้มากมายเลยค่ะ ในการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ และการออกกำลังกายค่ะ เราก็อยากขอฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองและคนรอบข้างนะคะ วันนี้เราก็ขอจบ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนคุณตากลวัฒน์ต้องหมั่นออกกำลังกาย ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่สูบบุหรี่ ก็จะทำให้สุขภาพจิตและสุขภาพร่างกายแข็งแรง และทำให้มีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ